สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องความเคลื่อนไหวของประเทศเพื่อนบ้านสักนิดหนึ่งนั่นก็คือเขมรหรือว่ากัมพูชา เพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าเขมรกับไทยเนี่ยก็มีความขัดแย้งกันมาเป็นระยะระยะในช่วงนี้ เราก็มีการพูดกระทบกระทั่งกันถึงเรื่องในบ้านเมืองของอีกฝั่ง ซึ่งถ้าเป็นเรื่องแย่ก็จะเอามาพูดจาเรียกว่าเหมือนเอามาเย้ยประมาณนี้ หรือถ้าเกิดว่าเกิดเรื่องดีๆฝั่งตนอะไรประมาณนี้ก็จะเอามาโชว์มาอวดก็ว่ากันไปนะครับ แต่เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าทางเขมรอาจจะมีหงอยเลยทีเดียวเพราะว่าสืบเนื่องจากที่เขามีการเลือกตั้งในบ้านเขาแต่ว่าสหรัฐเนี่ยเขามองว่าการเลือกตั้งมันไม่เสรีประมาณนี้นะครับผมเขาก็เลยระงับความช่วยเหลือกัมพูชา แล้วก็มีแบนวีซ่าโดยมองว่าเลือกตั้งไม่เสรีไม่ยุติธรรมนะครับโอ้โหเรียกว่าร้องกันเลยทีเดียว ข่าวนี้ก็มาจากทางมติชนครับก็ออกข่าววันนี้เลยเมื่อเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีโดยในข่าวทางมติชนก็ระบุว่าสหรัฐอเมริการะบุว่ากำลังระงับโครงการช่วยเหลือจากต่างประเทศโครงการก็เรียกว่าระงับโครงการความช่วยเหลือจากต่างประเทศบางโครงการในกัมพูชารวมถึงการแบนวีซ่าของบุคคลที่ถูกมองว่าเป็นบ่อนทำลายประชาธิปไตยหลังพรรคประชาชนกัมพูชาหรือ ซี พี พี ซึ่งเป็นพรรครัฐบาลภายใต้การนำของสมเด็จฮุนเซนประกาศชัยชนะอย่างถล่มทลายในการเลือกตั้งทั่วไปในเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับแหมถ้าไม่ชนะก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว โดยนายแมทธิวมิลเลอร์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐกล่าวผ่านแถลงการว่าสหรัฐกังวลว่าการเลือกตั้งซึ่งพรรค ซี พี พี ของนายนายกรัฐมนตรีฮุนเซนซึ่งไม่มีฝ่ายค้านที่ใช้งานได้จริงนั้น ไม่เสรีและก็ไม่ยุติธรรมก่อนการเลือกตั้งทางการกัมพูชาได้ดำเนินการในรูปแบบของการข่มขู่และคุกคามต่อฝ่ายค้านทางการเมืองสื่อและภาคประชาสังคมซึ่งบ่อนทำลายเจตนารมณ์ ก็เป็นบ่อนทำลายเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญของประเทศรวมถึงพันธพันธกรณีระหว่างประเทศของกัมพูชามิลเลอร์ได้กล่าวไว้ โฆษกกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐกล่าวว่าเพื่อเป็นการตอบโต้สหรัฐจะดำเนินการกำหนดข้อจำกัดด้านการตรวจลงตราหนังสือเดินทางหรือวีซ่าต่อบุคคลที่เป็นบ่อนทำลายประชาธิปไตยและระงับโครงการความช่วยเหลือจากต่างประเทศบางโครงการมิลเลอร์ยังเรียกร้องให้ทางการกัมพูชาฟื้นฟูระบอบประชาธิปไตยแบบหลายพรรคการเมืองอย่างแท้จริงยุติการพิจารณาพิจารณาคดีที่มีแรงจูงใจทางการเมืองและกลับคำตัดสินโทษผู้วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลรวมถึงอนุญาตให้สื่ออิสระสามารถดำเนินการได้โดยปราศจากการแทรกแซงเพื่อพัฒนาชื่อเสียงของกัมพูชาในเวทีระหว่างประเทศทั้งนี้พรรค ซี พี พี เพิ่งประกาศชัยชนะอย่างถล่มทลายในการเลือกตั้งทั่วไปที่เพิ่งมีขึ้นซึ่งถูกมองว่าเป็นการปูปูทางไปสู่การส่งมอบอำนาจของการปกครองจากสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาที่ปกครองประเทศนานถึง สามสิบแปด ปีไปสู่พลเอกฮุนมานิตฮุนมาเน็ตบุตรชายคนโตของเขานั่นเองแหมก็เรียกว่าครองกันมาชั่วแทบจะชั่วอายุคนแล้วนะครับ สามสิบแปด ปีสัก หกสิบ ปีเนี่ยโอ้โหมีเบื่อกันบ้างแหละก็แน่นอนว่าเขาก็ต้องเตรียมตัวที่จะส่งต่อแล้วด้วยส่งต่ออำนาจนะครับ ตรงนี้ทางผู้ใช้ Facebook ชาวไทยก็มีการเอามาขอแชร์กันนะครับ แล้วก็บอกว่าโอ้ย เขาทางกัมพูชาเนี่ยโดนสหรัฐแบนเขาไม่แคร์หรอกเขาแคร์จีนชาติเดียวเท่านั้นแหละ <laughs> ก็เป็นการแซวขำๆนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ